ค่ะ วันนี้เราจะมาทำสังขยาใบเตยแบบง่ายๆกันนะคะ กะทิกล่องนะคะ สามร้อยซีซีนะคะ สามร้อยมิลลิลิตร นะคะ ก็ใบเตย ยี่สิบ ใบนะคะ หั่นท่อนไว้นะคะ แล้วก็มีน้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลมะพร้าว สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ มีเกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีไข่เป็ดนะคะ ห้าฟอง เราเตรียมผ้าขาวบางกับตะแกรงไว้นะคะ ไว้กรองนะคะ เราจะใช้เครื่องปั่นช่วยนะคะ วันนี้ เดี๋ยวจะตอกไข่ใส่ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะปั่นใบเตยทีหลัง เพราะว่าใบเตยมันจะมีกากใช่ไหมคะ เดี๋ยวมันจะติดตรงนี้นะคะ อันนี้จะใช้วิธีปั่นไปเลยนะคะ ตอกทีละฟองเวลามันเสียเราจะได้ไม่ต้องเสียดายนะคะ แล้วเราก็ใช้ส้อมนะคะ ตีไข่นิดนึงนะคะ ห้าฟอง ตีนิดนึงนะคะ คร่าวๆนะคะ ก็จะใส่น้ำตาลลงไปในโถปั่นเลยนะคะ เดี๋ยวปั่นกับไข่ไปก่อนนะคะ ก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ เตรียมกระชอนกับผ้าขาวบางไว้นะคะค่ะ เราก็ปั่นไข่กับน้ำตาลออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มากรองนะคะ ค่อยๆนั่นไปนะคะ จะได้ไม่เกิดฟองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาปั่นใบเตยเลยนะคะ ปล่อยให้ไข่กับกะทิไหลลงจากกระชอนนะคะ ปั่นใบเตย ทยอยปั่นไปสองรอบก็ได้เราก็ปั่นกะทิใบเตยออกมาแล้วนะคะ ก็เทลงกระชอนไปรอบหนึ่งแล้วนะคะค่ะ เราใช้ตะกร้อมือคนให้กะทินะคะ ไข่น้ำตาลอะไรอย่างนี้นะคะ เข้ากันอีกรอบนึงนะคะ ส่วนผสมค่ะ ใส่เกลือไปเล็กน้อยนะคะ ตั้งซึ้งนึ่งกะละมังที่เราจะนึ่งสังขยาไว้นะคะให้ร้อน เดี๋ยวเราก็จะเอา กะละมังนะคะมาใส่สังขยา เราเอากะละมังมาใส่สังขยาเพื่อจะขึ้นนึ่งนะคะ เปิดไฟไปก่อนนะคะ ก็เอากระชอนมากรองอีกรอบนึงนะคะ ค่อยๆกรองนะคะ เดี๋ยวเรานำขึ้นนึ่งนะคะไฟกลางนะคะ สิบห้านาที เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จับเวลาสิบห้านาทีค่ะเราก็นึ่งมาครบสิบห้านาทีแล้วนะคะ เนื่องจากเราไม่ได้ใส่ เราไม่ได้ใส่แป้งใส่อะไรเนาะเราก็คนนิดนึงนะคะ นะคะก็เริ่มข้นขึ้นแล้วเนาะ หอมใบเตยหอมกะทิมากเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็นึ่งต่อเอาไฟอ่อนนะคะคราวนี้อีก สิบห้านาทีนะคะ นึ่งต่ออีกสิบห้านาทีนะคะ เป็นไฟอ่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนเสร็จแล้วนะคะค่ะเราก็นึ่งต่อมาอีกสิบห้านาทีนะคะด้วยไฟอ่อน ครบสิบห้านาทีแล้วนะคะ นะคะ สังขยาของเราก็สำเร็จด้วยดีเลย เดี๋ยวเรายกออกมาคนข้างนอกนิดนึงนะคะ คนนะคะ ข้าวสังขยาก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้ออาจจะไม่เนียนมากเท่าไหร่นะคะ แต่ก็รสชาติอร่อยกลมกล่อมเลยนะคะใครอยากให้เนื้อเนียนกว่านี้นะคะไปปั่นอีกรอบก็ได้นะคะเดี๋ยวเวลา พอเย็นตัวมากกว่านี้สังขยาก็จะหนืดขึ้นนะคะอันนี้มันยังร้อนอยู่นะคะยังนั่นอยู่ เดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะโรยนมสดไปนิดนึงนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สังขยาใบเตยของเรานะคะ ลองทำรับประทานดูนะคะ มันเป็นอะไรที่ง่ายๆนะคะ ใช้การนึ่งเอานะคะ แม่ขุนทองก็ทำแบบนี้ประจำนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ